สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ไปกันต่อจ้า หลังจากที่ เราได้ เก็บเงินเก็บทองบริเวณตรง หน้าโดมนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปตรงด้านลานพระพรหมแล้วก็ร้านกาแฟนะคะ ทุกคนแดดจ้ามากเลยนะคะ วันนี้นะคะ มีทั้งลมเย็นมีทั้งแสงแดดนะคะ คือแบบ สบายมากเลยช่วงเวลานี้นะทุกคนนะเป็นเวลาที่เราเขาเรียกว่า ออกมา ปฏิบัติหน้าที่นะคะนะ นี่บางคนใครที่มาลานองค์พ่อปู่นะคะก็อย่าลืมมาไหว้ขอพรนะคะ องค์พ่อปู่ปาริจิต นาคราชได้นะคะ แล้วก็เราก็จะมีนาคบริวารประจำวันพุธ นะคะ พุธกลางคืนและพุธกลางวันนะคะ แล้วรวมทั้งท่านใดที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะมานะคะ สักการะบูชานะคะ ท่านใดที่เกิดวันจันทร์เราก็จะมีนะคะ บทสวดนะคะนี่นะคะ บทสวดใครเกิดวันจันทร์สวด15จบนะคะ ส่วนถ้าใครเกิดวันอังคาร วันอังคารนะคะ วันอังคารกับวันพฤหัสบดีวันศุกร์นะคะ ก็จะคู่กันอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ตรงลานพระพรหมนะ เดี๋ยวแอดแอนก็จะเดินไปทางฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวถ้าใครเกิดวันพฤหัสบดีกับวันอาทิตย์อยู่คู่กันด้านฝั่งนี้นะคะ ท่านใดที่มาลานองค์พ่อปู่ก็อย่าลืมนะคะ มาไหว้นะคะ ประจำ นาคประจำวันเกิดของเราด้วยนะคะอ่ะนะหลังจากขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตีฆ้องนะคะ จุดตรงนี้เป็นจุดที่ตั้งบายศรีและการ ขอพรนะคะ เพราะว่าเรามีป้ายคาถาบูชาองค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะ อันนี้คือมาแนะนำสถานที่ให้กับ FC ทุกท่าน ท่านใดที่ยังไม่เคยมาที่ลานองค์พ่อปู่นะคะนะจุดทางเข้ามาก็จะเห็นโดม นะโดมจุดตรงนี้เป็นจุดที่เราต้อนรับ นะคะ แล้วก็ติดต่อสอบถามได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก้บนนางรำบายสีผลไม้เราอยู่ตรงจุดตรงด้านนี้นะคะให้นะคะ รับดอกไม้รับบายสีรับ ผลไม้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ท่านก็สามารถมาตรงจุดตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มาจุดธูปนะคะ ตรงตะเกียงนะตะเกียงเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตะเกียงนะคะ FC คะตะเกียงจุดตรงนี้นะคะ เราก็จะมีอยู่2ด้าน2ฝั่งด้วยกัน นี่นะคะ2ฝั่งนะก็สามารถมา นั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถขอพรองค์ปู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเรื่องสุขภาพหน้าที่การงาน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ท่านอยากจะขอองค์พ่อปู่ให้สำเร็จในชีวิตนะคะ หลังจากนั้นขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ก่อนขอพรนะคะ ท่านจะต้องตั้งนะโมนะคะ3จบนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ตั้งนะโม3จบนะคะ แล้วก็ท่องคาถาองค์พ่อปู่นะคะ อิมินานะคะสการเรนะ3จบนะคะ หลังจากนั้นท่านก็ขอพรนะคะ ขอพรเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาตีฆ้องรับโชคด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตีฆ้องรับโชค หลังจากนั้นท่านสามารถขึ้นไปด้านบนได้เลยค่ะ นะคะ สามารถขึ้นไปเดินนะคะ นะคะใต้ท้องนะคะ องค์พ่อปู่ได้นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวนะอันนี้คือความเชื่อนะคะของคนที่ มีความศรัทธานะคะ ต่อองค์พญานาคนะคะ ฮะอะไรนะอะไรนะมีอะไรกัน เฮ้ยโอ้โหแม่ดาต้องรีบวิ่งมานะคะ เพราะว่าไม่รู้โทรศัพท์เป็นอะไร
นี่กดนี่ออกปุ๊บ
นี
แล้วนี่เห็นไหมขยะนี่เรากดทิ้งเลย
่เราก็ตกใจเลยแม่ดาวิ่งมานึกว่าจะเกิดอะไรขึ้น
นี่ก็ได้ละ ขอบ
โอ้นี่ค่ะ เห็นไหมความน่ารักของสวเอ้าเฮ้ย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 รถวิ่งหนีเราแล้ว
ไปแล้ว
พี่น้อง โอ้โห มันไปเองเลยครับพี่น้อง นี่ค่ะสวเขาน่ารักมาก อันนี้ อาจารย์ปุ๊นะฮะ
เมื่อกี้นี่ทักนะบอกว่าคือเราเข้าไปดูคลิปไงและมันเสียงมันดังมากและเวลามันไม่ได้ยินเสียงพูดก็เลยบอกปุ๊บ
เออ
มาหาเลย
บอก
ไม่น่าทัก พออาจารย์ทักปุ๊บลูกศิษย์ก็
โอ้อันนี้เป็นอาจา
มีปัญหาทันทีเลย
รย์บอกนะคะอาจารย์
อาจารย์ก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งนะอาจารย์ก็ ใช้ความจำเอา บางทีอาจารย์ก็ทำผิด
นะอันนี้ค่ะ
ยังไม่ได้เก่งนะแต่ว่า
ก็สวเขามีอะไรเขาก็จะพึ่งพาปุ๊นะจ้ะ
ก็ช่วยบอกได้
นะ
บอกเท่าที่ตัวเองทำเป็นนั่นแหละไม่ได้เก่งหรอก
ที่จริงปุ๊เขาไม่ได้เก่งนะแต่ว่าเขารักจำฮะ
รักจำเอา
รักจำแล้วก็มา
รักชำเลืองเอา
มาช่วยสวอีกทีหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะอย่างเช่นป้าดา อย่างเงี้ย
ใช่
นะคะ
แล้วก็
ลุงวาง
ลุงหว่างก็ยังไม่เป็น
ยังวางก็ยังไม่เป็นนะในการเรื่องตัดเสียง
การตัดเสียง
การอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใส่เพลง
ก็คือเราไม่เอาเสียงเราเอาเพลงเข้าไปทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย นะก็มีหลายขั้นตอนนะคะ
คือแบบว่า เราก็ไปเรียนรู้จากคนที่เขาทำเป็นอย่างสมมติว่า
เออ
ไม่สมมติว่าอ่ะอย่างพี่แอนทำเป็นหนูก็ถามพี่แอน
อืม ถ่ายทอดเขาเรียก
ถ่ายทอดจากพี่แอนมาคือ
อืม
พี่แอนทำแบบนี้ทำแบบนี้นะ
เออ
แล้วก็เราก็จะจำเร็วใช่ไหม
ใช่
พอทีนี้ อย่างแม่แม่อย่างนี้เขาจะจำช้า
อืม
แต่ว่า ถามว่าแม่แม่เนี่ยถามพี่แอนได้ไหมก็ถามได้
ถามได้ จ้ะ
แต่ว่า ก็คือเราอาจจะก็ใจเย็นไงก็คือแบบ
เออ
เขาก็ถามเราซ้ำๆซ้ำๆก็คือเขาโอเคกับเราก็
เออ เออ เออ
บอกเขาอีกต่อหนึ่ง
เออ โอเค นี่นะคะ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปหาเงินหาทองกันต่อนะทุกคน โอ้ ดอกมะลินะคะ ดู นะสวยงามมากๆเลยนะคะลานองค์ปู่นะดอกมะลิหอ
โอ้
มเต็มไปหมดเลยนะคะ
เองได้เลยนะ
คือกำลังออกดอกแบบคือแบบโอ้โหนี่ขนาดนั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนดอกมันหอมมาเตะจมูกเลยนะคะ ดู
ถือกล้องมาตามไป
โอ้โห
ฮะ
ดูนะคะพี่น้องจริงมันหอม
เตะจมูกเจ็บไหม
หอมมากเลยอ่ะดู
เตะจมูกสิ
ไม่หอมจริงหอมจริง นี่นะ
เอาพวก
โอ้โหดูนะหอมเตะจมูกเลยฮะนี่คือความ เขาเรียกว่าสวยงามนะลานองค์พ่อปู่นะทุกคนนะใครยังไม่เคยมานะคะก็อยากให้ได้มาสัมผัสนะคะเพราะว่าด้านหลังองค์พ่อปู่นี่จะเป็นสัญลักษณ์นะคะรูปเลข8ซึ่งเป็นเลขเป็นมงคลนะคะเป็นมงคลนะคะอ่ะไป เราก็จะไปหาเงินหาทองกันต่อนะคะทุกคน เนาะ หาเงินหาทองวันนี้นะคะนี่ไงนาคบริวารประจำวันศุกร์กับวันอังคารอยู่คู่กันนะคะแอนก็เกิดวันศุกร์นะเป็นวันสีฟ้านะคะอันนี้ก็เป็นวันอังคารนะท่านใดมาก็อย่าลืมนะคะ มาไหว้นะคะ นี่ค่ะนาคบริวารประจำวันของท่านเองนะคะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับอ้าวเราเห็นเงินเห็นทองเราตีลังกาแล้วพี่น้องนู่นนะคะโอ้ตีลังกาแองแมงเลยนะคะดู <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเราก็จะไป นะคะจัดการตรงนู้นนะคะ นู้นนะคะ เอารถเข็นไปก่อนแล้วรถเข็นไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้ตรงมุมนี้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไป เดี๋ยวเราจะไปเก็บเงินเก็บทองตรงนู้นนะคะ FC ก็อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็จะเป็นลานพระพรหมนะคะละศาลตายายนะอยู่ตรงจุดมุมนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะ FC ท่านใดมาก็อย่าลืมแวะสั่งเครื่องดื่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะคะ น้ำแดงโซดา น้ำเสาวรสน้ำ ผลไม้นะคะ ก็มีนะคะ นี่นะคะ อ่ะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ นี่นะคะลานข้างหน้าก็จะเป็นลานดอกไม้นะคะ ให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ถ่ายภาพนะคะ ท่านใดมาก็อย่าลืมแวะถ่ายภาพด้วยนะคะเพราะรู้สึกว่าต้นมันจะสูงมากเลยนะคะค่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่างใหญ่กับคุณนายสวนผักด้วยนะคะ ด้วยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ อย่าลืมนะคะ ช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย